รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า กลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียนรายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับด้วยคำถามชวนคิดสนุกว่าจริงหรือไม่นะครับจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็น้องๆครับพิธีกรคู่ของพี่ต้นวันนี้นะครับก็คือพี่แก้วครับสวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะที่แก้วจะมาโชว์ความสามารถพิเศษนะจ๊ะก็คือเอาแก้ววางบนขอบจานได้ แก้วธรรมดาเนี่ยนะวางบนขอบจานได้ใช่ฮะ อ่ะงั้นลองดูนะครับแก้วอันนี้นะฮะปั๊บ แก้วธรรมดานะครับเรายื่นไปนะครับปึ๊บอ้าว จะวางบนขอบจานเอาลองดูอึ๊บค่อยๆค่อยๆอึ๊บ อึ๊บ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 โอ้ยจะวางได้ยังไงครับอันนี้มันโอ้ยขอบจาน ไม่ได้แล้วครับน้องๆครับ เห็นไหมเฮ้ย เฮ้ย วางบนขอบจานได้จริงๆครับน้องๆครับเฮ้ยวางได้ไงอะเป็นไงเก่งในต้นดอกแล้วสุดยอดนะเป็นไงโอ้โห สุดยอดมากเลย ไหนขอดูสิว้าย โอ้นายเนี่ยหมดกันเลยเหรอ ว่าแล้วพี่ต้นว่ามันแปลกๆแม่แต่เรื่องนี้นะครับพี่ต้นว่ายังไม่แปลกจริงครับเพราะเรื่องราวที่พี่ต้นนำมาในวันนี้แปลกยิ่งกว่าและอึ้งทึ่งแน่นอนครับน้องๆว่าจริงหรือไม่ครับที่ประเทศบรูไนนะครับมีประเพณีคือห้ามคู่แต่งงานใหม่เนี่ยเข้าห้องน้ำเป็นเวลา3วันเลยนะครับโดยหลังจากเสร็จพิธีแล้วเนี่ยคู่บ่าวสาวเนี่ยนะครับจะต้องยืนอยู่ในเรือนหอนะครับแล้วก็เขาจะมีน้ำมีอาหารให้ห้ามออกไปไหนเลยนะครับน้องๆคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ จริงต้นเนี่ย <laughs> ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันนะครับเรื่องนักโฮดามานิสนะครับลูกอักตัญญูครับหลังจากนั้นครับเราจะไปพับกระดาษกับพี่ปอมนะครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้เราจะไปพับสุนัขกันนะจ๊ะแล้วกลับมาช่วงหน้าเราจะมาฟังกันว่าเรื่องนี้จริงหรือน้อยเย้เย้เย้ ไปชมนิทานกันเลยครับตัวเลยโจ
นิทานอาเซียน ประเทศบรูไนดารุสลาม เรื่องนักโฮดามานิส ลูกอกตัญญู กาลครั้งหนึ่ง มีแม่ม่ายคนหนึ่งชื่อดังอัมบน นางอาศัยอยู่ในหมู่บ้านกำปงเอเยอร์ กับลูกชายชื่อมานิส นางรักลูกชายของนางดุจแก้วตาดวงใจ ทุกวันนางก็จะกล่อมมานิสด้วยเพลงที่แต่งขึ้น มานิส มานิส ลูกน้อยที่น่ารักของแม่ มานิส มานิส เจ้าหนูผู้อ่อนโยนและแสนดี ลูกนี้เป็นความภูมิใจ ของแม่นะลูกรัก เมื่อมานิสเติบโตขึ้น เขาต้องการออกไปท่องโลกกว้าง เป้าหมายก็คือจะเป็นพ่อค้าวานิชที่ประสบความสำเร็จ แม้ผู้เป็นแม่จะห่วงเขามากแค่ไหน แต่เพื่อความสุขของลูกก็จำใจให้เดินทางจากไป หลายปีผ่านไป ไม่มีข่าวคราวจากมานิสเลย แม่ผู้เฝ้ารอจึงใช้เวลาไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น จนไม่เหลือทรัพย์สินใดๆ แต่นางก็ไม่ทุกข์ร้อน และยังคงรอคอยการกลับมาของลูกอย่างมีความสุขทุกวัน วันหนึ่ง มีเรือสำเภาลำใหญ่มาจอดที่หมู่บ้าน มีเสียงร่ำลือว่าเจ้าของเรือคือ นักโฮดามานิส กัปตันเรือผู้มั่งคั่ง ที่กลับมาพร้อมด้วยภรรยาผู้สูงศักดิ์ ทันใดที่ได้ข่าว นางดังอัมบน ก็ไม่รีรอรีบพายเรือลำน้อยของนางออกไปจนถึงเรือใหญ่ เพื่อที่จะได้พบหน้าลูกชายสุดที่รัก แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด นักโฮดามานิส ภาคภูมิใจในความร่ำรวยของตนเองมาก เมื่อได้เห็นแม่ที่ยากจนและดูต่ำต้อย ไม่คู่ควรกับตนเอง จึงพูดกับทุกคนว่า ไม่เคยรู้จักผู้หญิงแก่ยากจนคนนี้มาก่อน ผู้เป็นแม่หัวใจสลายด้วยความผิดหวัง จึงออกปากสาปแช่งเรือที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งเป็นต้นเหตุพรากความรักของลูกชาย ที่มีต่อนางไป ให้ล่มลงกลางน้ำและสัญญากับตนเองว่า จะไม่มีวันร้องเพลงมานิสอีกต่อไป ทันใดนั้น ก็เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่ามีพายุรุนแรงและฝนตกหนักราวกับบ้าคลั่ง ซัดใส่เรือสำเภาของมานิสและสมบัติจมหายไปในทะเล เมื่อพายุสงบลง ก็ปรากฏหินก้อนใหญ่ขึ้นแทนที่เรือสำเภาที่จมลงไป หินก้อนนั้น รู้จักกันในชื่อ ยงบาตู ที่แปลว่า หินรูปเรือสำเภามาจนทุกวันนี้ เป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนตระหนักถึงความกตัญญูต่อบิดามารดาที่ทุกคนไม่ควรลืม
สวัสดีครับ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับ วันนี้ เข้ามาตามรอยที่เรา ทำไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ก็คือรอยนี้ พร้อมกันนั้นก็บิดส่วนสีส้มนะครับ ให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม อีกครั้งหนึ่งนะครับ บิดสามเหลี่ยมสีส้มนะครับ ให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม พร้อมๆกับการพับเข้ามาตามรอย ขั้นตอนต่อไปพลิกกลับด้าน แล้วก็สร้าง มุมแหลมหัวจรวดอีกครั้งหนึ่ง ทำทางด้านซ้ายและด้านขวา มุมที่เกินมาทางด้านล่างนะครับ ให้น้องๆพับเก็บเข้าด้านใน จากนั้น พามุมที่อยู่ด้านล่างนะครับ ทั้งซ้ายและขวา พับ ขึ้นมาแนบกับเส้นกึ่งกลาง เมื่อแนบแล้วนะครับ ให้ซ่อนมุมนี้มุมสีขาวตรงนี้ไว้ด้านใน ล็อกเอาไว้ด้านในนะครับ พับขึ้นมาแนบกับเส้นกึ่งกลางเสร็จปุ๊บ ก็ล็อกเขาเข้าไว้ด้านใน จากนั้นพับครึ่ง นะครับ ส่วนนี้ให้เราจินตนาการว่าเป็นหัวของ สุนัขนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลำตัว พับส่วนหัวเนี่ยครับเข้ามาก็แหวกออกแล้วนะครับ เราก็จะได้ หัวของสุนัขแล้ว เราก็เพียงแค่พับเก็บปากแหลมๆเข้าไปไว้ด้านใน ส่วนหางนะครับ ใครอยากจะทำหางก็สามารถพับหางขึ้นได้อย่างง่ายๆนะครับ หรือถ้าไม่พับง่ายๆแบบนี้ก็สามารถที่จะพลิกมุมกระดาษตรงนี้ กลับลงไปนะครับ ให้เป็นสุนัขอารมณ์ดี เรียบร้อยแล้วล่ะครับ สุนัขเพื่อนที่แสนดีของมนุษย์ และก็ไม่เคยอกตัญญูด้วย คิดว่าน้องๆหลายๆคนคงจะชอบกันนะครับ แล้วเวลาของช่วงกระดาษพับรับอาเซียนก็หมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
โอ้โหน้องๆนิทานของเราสนุกจริงๆนะจ๊ะ <laughs> แหมพูดเหมือนโม้อีกละ เอ้าก็นั่นสนุกจริงๆนี่ครับน้องๆครับแล้วก็สนุกอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีช่วงสาระน่ารู้เกี่ยวกับประเทศบรูไนมาเล่าให้น้องๆฟังนะจ๊ะโอ้งั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับแล้วก็ไปสนุกกันต่อนะจ๊ะกับการทำของเล่นกับทิโน ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้จะได้ทำหน้ากากแสงสีกันนะจ๊ะโอ้ อย่างนั้นถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า
เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศบรูไน บรูไนเป็นประเทศเล็กๆบนเกาะบอร์เนียวถูกล้อมรอบด้วยรัฐสารวักของมาเลเซีย ยกเว้นด้านทิศเหนือที่ติดกับทะเลจีนใต้ เมืองหลวงคือบันดาเสรีเบกาวัน พื้นที่ประมาณ 5,770 ตารางกิโลเมตร นี่ขนาดเล็กเป็นอันดับที่2ของประเทศสมาชิกอาเซียนรองจากสิงคโปร์ ธงชาติบรูไน ธงชาติบรูไนมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผืนธงเป็นสีเหลือง เป็นสีธงตะจันองค์สุลต่าน นี่แถบสีขาวและดำหมายถึงที่ปรึกษาชั้นผู้ใหญ่ขององค์สุลต่าน ผ้าตามแนวทะแยงมุมจากซ้ายแต่ล่างขวานีตราตะจันแผ่นดินของบรูไนอยู่กลางผืนธง การปกครองของบรูไน จะเป็นการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนีพระมหากษัตริย์ เต็นตระนุก แบ่งเขตการปกครองเป็น4เขตคือ บรูไน และ มูอาลา เบเลตตูตง และเตนบูรง ภูมิอากาศจะเป็นร้อนชื้นได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทำให้มีฝนตกชุกนะจ๊ะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนมกราคม ส่วนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษาจะมีอากาศแห้งแล้งนั่นเองนะจ๊ะ ดอกไม้ประจำชาติบรูไนนะจ๊ะ ชื่อว่าดอกซินปอ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ดอกซ่านชวา ดอกนี้สีเหลืองมีกลีบดอกขนาดใหญ่5กลีบเนื้อดอกดานจะมีลักษณะคล้ายร่ม
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ หน้ากากแฟนซี
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่ช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นนะคะ วันนี้พี่โม่จะสอนทำหน้ากากแฟนซีค่ะ ง่ายมากเลยค่ะวันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่2อย่างนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่2อย่างนะคะ มีกระดาษ A4 1 แผ่น ที่ใช้แล้วก็ได้ค่ะ แล้วก็ผ้า1ชิ้น เท่านี้พอค่ะ โอเค เรามาเริ่มต้นว่าทำยังไงนะคะ เอาผ้ามาก่อน ผ้าเดี๋ยวเราพับครึ่งนะคะ ยาวประมาณ 50 เซน แล้วก็ เราจะวาดเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เพื่อจะเป็นแนวเอาไว้ตัดนะคะ ทีนี้ได้แนวตัดแล้ว ลงมือตัดเลยค่ะ อันนี้เราพับผ้าทบกันนะคะ ครึ่งหนึ่งเพื่อจะได้ตัดด้านตัดครั้งเดียวค่ะ แล้วก็จะได้เท่ากันทั้งสองฝั่งเลย ตอนตัดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นสามเหลี่ยม ค่ะ ทีนี้เอาผ้ามานะคะ วางไว้ก่อนนะคะ ก็กระดาษ A4 ค่ะ เราร่างเป็นหน้ากากนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตามรอยนะคะ เมื่อร่างได้แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดนะคะ ตัดตามแนวที่เราวาดเส้นเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเหลือตรงตานะคะเดี๋ยวเราจะตัดตรงตาด้วย วิธีการตัดตรงตาก็เราพับนิดนึงแล้วก็เอากรรไกรเจาะก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะเอากรรไกรสอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตัดตามแนว ที่เป็นลูกตา นี่ค่ะตัดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาผ้ามาประกบกับตัวหน้ากากนะคะ ทีนี้ก็ใช้กาวนะคะ ติดผ้ากับติดกระดาษไปพร้อมกันเลยค่ะ เราพับผ้านิดนึงให้ออกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ ติดลงไปบน ตัวหน้ากากเลยค่ะ เอามือรีดให้เรียบค่ะ ทีนี้ด้านนี้ ก็จะติดละ ทีนี้พอทำเสร็จนะคะผ้าตรงด้านนี้อาจจะยาวไม่พอที่เราจะมัดด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวเราต่อผ้าค่ะ เรายังมีเศษผ้าเหลือจาก เมื่อกี้ที่เราตัดออกใช่ไหมคะยังมีเศษผ้าอยู่ ชิ้นยาวเลยเดี๋ยวเราทบค่ะแล้วตัดทีเดียว เราก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอามาแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งแล้วก็เอามามัดกับ ปลายของหน้ากาก เอามาผูกกันไว้ทั้งสอง ด้านค่ะซ้ายขวา ก็จะได้เป็นหน้ากากแบบนี้นะคะ มีสายข้างซ้ายขวาตรงนี้เพื่อเอาไว้ผูกด้านหลังเวลาเราใส่เราก็จะได้มัดได้เลย นี่ค่ะ ลองดูนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็มัดข้างหลังได้เลย น่ารักไหมคะ ทำง่ายมากเลยค่ะอันนี้ทำหลายๆอันแจกกันใช้ในบ้านตอนมีงานปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ สำหรับน้องๆที่มีอุปกรณ์เหลือใช้เศษผ้ากระดาษแก้วต่างๆเก็บไว้นะคะมาทำของเล่นได้เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด วันนี้เวลาหมดแล้วพบกับพี่โม่ใหม่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น สวัสดีค่ะ
กลับมาทบกันในช่วงสุดท้ายแล้วจ้า ที่ต้นครับอะไรครับตกลงประเทศบรูไนเนี่ยมีประเพณีห้ามคู่แต่งงานใหม่เข้าห้องน้ำเป็นเวลา3 วันหลังพิธีแต่งงานจริงหรือเปล่าคนเนี่ยโอ้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง ไม่จริงครับโอ้ยนั่นไงว่าแล้วถูกเตะเลย <laughs> เพราะว่าประเทศบรูไนนะครับไม่ได้มีประเพณีนี้นะครับแต่ประเพณีนี้นะครับมีจริงที่ประเทศมาเลเซียครับโอ้โหประเพณีเนี่ยเขาถือว่าเป็นการฝึกความอดทนให้กับคู่บ่าวสาวนะครับน้องๆครับเท่านี้ยังไม่พอนะจ๊ะอะไรครับเรายังมีนิทานแจกฟรีอีกจ้าเอ้านิทานดีๆวันนี้นี่อะไร นิทานนะติ้ง <laughs> เรื่องหมีน้อยจอมพลังครับเป็นชุดรางวัลแว่นแก้วนะครับครั้งที่10ครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเล่นต่อไปติ้ง รอบรู้อาเซียนฉบับการ์ตูนนะครับเป็น2ภาษาเลยนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์โปรวิชั่นมากนะครับขอบคุณนะครับเล่นต่อไปติ้ง นี่เลยครับนะฮะ เรื่องสุดยอดคุณหมอรุ่นจิ๋วนะครับตอนไขปริศนาผื่นสีฟ้านะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ C1 Education นะครับที่มอบให้กับเรานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เล่นต่อไปติ้ง เป็นนิทานอีสปปั้นฝันนะครับ เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับแพะครับขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็วันนี้ครับ อะไรฮะเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษเหมือนเดิมครับนั่นก็คือทีโน่นะจ๊ะขอเสียงตอนนึงต้อนรับทีโน่หน่อยจ้า อีโมนะครับมาแล้ว
มาแล้วค่ะ วันนี้พี่โมมาพร้อมกระเป๋านะคะมีหลายสีนะคะกระเป๋านิทานอาเซียนค่ะ
ครับ ครับ ครับ
น่ารักไหมคะ
นั่นแหละครับกติกาว่ายังไงครับ
กติกาง่ายๆเลยค่ะ ให้น้องๆทำของเล่นจากที่บ้านนะคะ ประดิษฐ์ของเล่นจากของเหลือใช้ แล้วถ่ายรูปส่งมาใน
ครับ
Facebook นะคะ แล้วพี่โมจะเลือกอันไหนที่ถูกใจน่ารัก พี่โมจะส่งกระเป๋าไว้ให้ที่บ้านเลยค่ะ
โอ้ถ้าว่าไม่น่ารักได้ไหมครับพี่โมครับ
ก็ดูความตั้งใจเป็นหลักค่ะ
พี่โมลักษณะจะแจกนะครับน้อง
<laughs> มีหลายใบหลายสีนะคะ
ยังไงก็แจก
อยากแจกค่ะส่งกันมาเยอะๆเลยนะคะ
ครับยังไงก็แจก ครับเอาเป็นว่าน้องๆคนไหนสนใจก็มาร่วมสนุกได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าเขียนกันหน่อยเยอะๆกระโตกระโตเอาไต
สวัสดีค่ะ
ตัวอย่างตอนต่อไปเรายังอยู่กับนิทานบรูไนคราวหน้าเสนอเรื่องภูเขาทองคำกับเมล็ดข้าว ช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนจะมาทัดถังข้าวสารให้น้องๆดูกันเลยจ้าและเรายังมีเกร็ดความรู้อาเซียนเป็นความรู้เกี่ยวกับประเทศบรูไนและอย่าลืมน่าสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่เราจะมาทำเรือใดกันโอ้ยจากกล่องกระดาษด้วยนะจ๊ะน้องๆง่ายจังเลย <laughs> เอ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะ <laughs>